เราจะทำยังไงครับถ้าเกิดเรามี max heart rate ที่เพิ่มมากกว่าเดิมฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาชวนกันคุยในเรื่องที่หลายๆคนน่าจะเคยผ่านเคยพบเคยเจอกันมาบ้างนะฮะ กับกรณีที่การใช้อุปกรณ์ Heart Rate Monitor แล้ว Max Heart Rate มันพุ่งสูงมากกว่าที่ตั้งค่าเอาไว้ หลายๆคนก็ตั้งคำถามกันแล้วครับว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะต้องทำยังไงกับมันต่อไปครับผม ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปที่เนื้อหานะฮะก็ฝากกันเอาไว้นะครับผม ถ้าเกิดใครที่ติดตามคลิปแบบนี้ชอบ episode แบบนี้นะฮะก็ฝากกด follow กด subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้ครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กด dislike แล้วก็คอมเมนต์ว่าเราจะต้องปรับปรุงอะไรต่อไปยังไงบ้างเพื่อให้ได้คอนเทนต์ที่ดีที่สุดที่ทุกคนอยากจะได้ครับผมแล้วก็ผมฝากประเด็นโยนกันเอาไว้ตรงนี้นะฮะว่าใครบ้างครับผมที่เคยใช้ Heart Rate Monitor มาแล้วเกิดอาการผิดเพี้ยนผิดปกติเกี่ยวกับชีพจรที่วัดได้ฮะลองมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังอยู่ในคอมเมนต์ข้างล่างครับผม เอาละนะฮะเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมเรื่องของ Max Heart Rate ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนได้พบได้เจอนะฮะส่วนใครที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเจอลองฟังคลิปนี้เอาไว้ครับผมเชื่อว่ามีประโยชน์แน่ๆครับผม Max Heart Rate คืออะไรฮะ Max Heart Rate คืออัตราการเต้นของชีพจรสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้นะครับผมโดยหลักการแล้วเนี่ยมันคือการที่หัวใจเราทำงานหนักที่สุดเพื่อที่จะได้สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายเวลามันทำงานหนักขึ้นมากๆมากๆเข้านะฮะหัวใจก็ต้องทำงานให้มันเยอะขึ้นเต้นให้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆจนถึงค่าเร็วสูงที่สุดของมันแล้วมันก็จะไม่ไหวแล้วก็ วอดวายกันไปอะฮะ ซึ่งค่านี้ครับผมมันจะแปรผกผันตามอายุนะครับคืออายุที่เรามากขึ้นเนี่ยการทำงานของระบบต่างๆมันก็จะถดถอยลงดังนั้นเนี่ย heart rate มันก็จะลดลงลดลงฮะหมายถึง heart rate สูงสุดนะครับผมก็จะลดลงลดลงลดลงมาเรื่อยๆฮะ ที่อเมริกาก็มีการ วิเคราะห์วิจัยคนซึ่งทำตั้งแต่อยู่ในยุค 70 แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเขาเอากลุ่มตัวอย่างมาสัก 20,000 คนเนี่ยคละอายุคละเพศคละความฟิตของร่างกายนะครับเอามาทดสอบเพื่อจะหาความฟิตของร่างกายในการออกกำลังกายครับผม แล้วจากนั้นก็เอามาพลอตเป็นค่าต่างๆมากมายซึ่งหนึ่งในค่าที่เอามาค้นหาเนี่ยก็คือค่าของ max heart rate ในการเต้นสูงสุดซึ่งก็ได้เป็นสูตร เขาเรียกว่าเป็นสูตรเฉพาะสูตรทั่วๆไปที่เราได้เห็นกันนะฮะก็คือ220ลบด้วยอายุสำหรับผู้ชายที่ออกกำลังกายนะครับผม220ไปลบด้วยอายุได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามนั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าอายุ40ปี220ลบ40ก็ได้180ก็คือ heart rate สูงสุดจะอยู่ที่180ปัญหามันก็มาเกิดขึ้นตรงนี้ครับว่าวิธีการคิดแบบนี้มันเกิดมาจากผลวิจัยขั้นต้นใช่ไหมครับแล้วมันเกิดมาจากการเอากลุ่มตัวอย่างมาเป็นจำนวนมหาศาลแล้วคละจำนวนคละรูปแบบคละต่างๆนานาจนเราไม่มีทางรู้เลยว่าตัวเราเองเนี่ยไปตกอยู่ตรงไหนและอย่าลืมนะฮะว่า อเมริกันชนพี่คาวบอยเมืองแซมเนี่ยก็จะมีนึกภาพอะครับที่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆวันๆนั่งกินเบอร์เกอร์อยู่หน้าทีวีไม่ค่อยออกกำลังกายกลุ่มนี้เนี่ย ก็จะมีความฟิตของร่างกายที่ไม่ได้ดีมากนักนะฮะมันก็ทำให้ค่าที่ได้เนี่ยมันมีความเอนเอียงไปมันไม่ใช่ค่าของคนชอบออกกำลังกายทีนี้พอคนที่ชอบออกกำลังกายมาปุ๊บเนี่ยมักจะพบว่าค่าที่เรามีชีพจรสูงสุดจริงๆเนี่ยมันมากกว่าค่าคำนวณพื้นฐานโดยพวกนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรพื้นฐาน 220 ลบอายุ หรือว่าจะเป็นการใส่อายุใส่น้ำหนักใส่เพศลงไปในอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นไมล์จักรยานหรือว่านาฬิกานะฮะส่วนใหญ่แล้วมันก็อิงอยู่บนฐานของสูตรพื้นฐานประมาณนี้นี่เองมันทำให้เมื่อเราไปออกกำลังกายมันก็เลยเกิดค่า heart rate ที่สูงกว่า heart rate ที่เราใส่เอาไว้ในนาฬิกาหรือว่าในไมล์อย่าลืมนะครับค่าที่เราใส่ลงไปในนั้นค่าที่เราคำนวณได้และใส่ลงไปในนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ค่าที่เราทดสอบร่างกายของเราเพื่อจะได้ max heart rate จริงๆเมื่อร่างกายทำงานหนักเมื่อออกกำลังกายหนักขึ้นจนมันทะลุขีดจำกัดที่มันเคยเป็นนะครับมันก็ทะลุ max heart rate ขึ้นไปแล้วก็กลายเป็นว่าเฮ้ย max heart rate เราเพิ่มขึ้นในความเป็นจริงและอย่างที่อธิบายไปตอนแรกครับผม max heart rate ของมนุษย์คนเรามันไม่มีทางจะสูงขึ้นได้ฮะไม่มีการฝึกซ้อมไม่มีการ พัฒนาร่างกายอันไหนที่สามารถพัฒนา max heart rate ขึ้นไปให้มากกว่าเดิมได้ครับผม แต่ก็มีข้อสังเกต1ข้อฮะว่าทำไมคนออกกำลังกายไปสักพักหนึ่งถึงจะได้ max heart rate เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆมันเกิดมาจากว่าร่างกายของคุณของเราเนี่ยฮะสามารถทนทานกับการทำงานหนักมากๆในช่วงโซนสูงๆได้พอมันทนทานได้มากขึ้นมันมีความคุ้นชินกับความเจ็บปวดนะครับจริงๆมันต้องเรียกว่าเป็นความเจ็บปวดเนาะภาษาอังกฤษเรียกว่า pain นะฮะมันคือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเราทนมันได้เราก็สามารถที่จะ ฝ่ากำแพงนั้นออกไปได้มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเราออกกำลังกายไปเรื่อยๆเราเพิ่มความหนักเราทำการฝึกซ้อมเราเพิ่มโหลดเข้าไปมันก็เลยทะลุ max heart rate ขึ้นไปเขาเรียกว่าตอนแรกใส่เข้าไปอย่างผมยกตัวอย่างเมื่อกี้อายุ40ปี220ลบ40เหลือ180ใช่ไหมครับไปออกกำลังกายเล่นกีฬาจริงวันดีคืนดีปั่นจักรยานโครม แบบโหรีดสุดขีดออกมาเลยไปแข่งไครทีเรียมอะไรประมาณนี้นะฮะก็ได้มา186ใช่ไหมครับ186แล้วก็พอไปขี่อีกไปออกทริปคราวนี้ไปไต่เขาฮะก็ทะลุขึ้นไป192มันก็เลยมี max heart rate ที่สูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆมันไม่ได้สูงขึ้นฮะจริงๆ max heart rate ของคุณเท่าไหร่เราแทบไม่มีทางรู้จนกว่าเราจะไปเข้าแลบทดสอบจริงๆนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิด max heart rate มันได้มาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันคือแปลว่าก่อนหน้านั้นเราใส่ max heart rate ที่มันไม่ใช่ max heart rate จริงๆฮะทีนี้ก็มาเป็นคำถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงในกรณีที่เราได้ max heart rate สูงขึ้นมาจาก ที่เราตั้งเอาไว้เรื่อยๆฮะอันดับแรกที่สุดถ้าคุณฝึกซ้อมจักรยาน ถ้าคุณต้องการโซนที่เทียบเคียงกับ Max Heart Rate แล้วต้องการโซนที่แม่นยำบอกได้เลยฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ Max Heart Rate ใหม่ๆขึ้นมานะครับจากการที่ขี่ได้นะ ขี่หรือออกกำลังกายหรือวิ่งนะฮะได้ Max Heart Rate มาปุ๊บถ้ามันเพิ่มขึ้นจากค่าเดิมก็ไปใส่ค่าใหม่ซะ ใส่180ไปแล้วมันทะลุไป186ก็เปลี่ยนเป็น186เพื่อที่อะไรฮะเพื่อที่ให้คุณมีโซนการออกกำลังกายต่างๆที่มันใกล้เคียงกับค่าความเป็นจริงมากที่สุดเรารู้แล้วแน่ๆฮะว่า Max Heart Rate ของคุณไม่ใช่180แน่นอนดังนั้นไม่มีประโยชน์ครับที่คุณจะไปซ้อมโดยที่ใช้โซนเดิมๆมันก็ไม่ได้มีผลเสียมากมายหรอกครับเพียงแต่ว่าการพัฒนาการรีดศักยภาพสูงสุดในการออกไปฝึกซ้อมออกไปปั่นจักรยานมันอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ความเข้มข้นมันอาจจะไม่ถึงขีดจำกัดจริงๆที่มันจะต้องจำกัดตรงนั้นแล้วนำไปพัฒนาศักยภาพสมรรถนะสมรรถภาพของร่างกายให้ได้ดีที่สุดครับผมส่วนในอีกมุมนึงฮะถ้าเกิดคุณใส่ heart rate เอาไว้เพื่อตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดนะครับผมก็มีคนแนะนำว่าต่อให้ได้ max heart rate ใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ช่างมันฮะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเพราะว่าเป้าหมายจริงๆที่เราต้องการใส่ heart rate สำหรับกลุ่มนี้คือตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดคือใส่ไว้180เนี่ยมันไป170เนี่ยก็เบาเครื่องได้แล้วนะฮะแต่บังเอิญอาจจะเกิดเหตุอะไรก็ไม่รู้หนักไปหน่อยก็เลยขึ้นมาเป็น186ใช่ไหมฮะทีนี้จะไปใส่186อีกก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยว186แล้วมันทะลุขึ้นไป วันดีคืนร้ายทะลุพรวดขึ้นไปแล้วมันเป็น max จริงขึ้นมาทะลุพรวดไปนี่คือวายวอดนะฮะดังนั้นก็เลยมีคนบอกว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้แบบต้องการ train นะคุณใส่แค่ ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดนะฮะก็ไม่ต้องใส่ค่าใหม่ฮะเอาค่าเดิมนั่นแหละครับใช้อยู่แล้วก็คราวหลังก็เป็นที่รู้กันว่าคุณสามารถผ่านกำแพงนี้ไปได้นะแต่ว่าทางที่ดีก็อย่าให้มันใกล้เลยดีกว่านะครับผม แล้วก็ฝากตอนสุดท้ายนิดนึงฮะในเวลาขวบปีที่ผ่านไปที่ร่างกายเราเหมาะกำลังกายนะครับก็ลองตรวจสอบนิดนึงฮะว่าร่างกายของคุณความฟิตยังเป็นยังไงบ้างอย่างน้อยที่สุดอย่าลืมไปปรับ heart rate ให้มันสอดคล้องกับอายุที่มากขึ้นด้วยเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยขี่จักรยานหรือวิ่งมานานๆ 4-5 ปีเนี่ยลืมนะฮะลืมปรับค่าตรงนี้ยังคงใช้ค่า heart rate เดิมทีนี้แหละฮะหนังชีวิตบังเกิดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย maximum heart rate ที่คุณมีจริงๆมันถดถอยลดลงมาแล้วแต่ว่าคุณยังไม่ได้ปรับลดไงพอไปฝึกซ้อมหรือว่าพอไปขี่จริงๆเข้าทีนี้ก็แบบอัดความเสี่ยงที่มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ไม่อยากให้เกิดนะมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ซึ่ง เรื่องแบบนี้มีเกิดขึ้นทุกปีนะฮะโดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนซึ่งเราจะมีชีพจรเต้นสูงกว่าปกติแล้วมีความเสี่ยงสูงมากฮะที่จะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจล้มเหลวหรือ ระบบการทำงานพวกนี้ล้มเหลวซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตเลยล่ะครับผม ฟังมาถึงตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้สาระได้ประโยชน์กันบ้างนะฮะ ติดตามกันได้ทาง YouTube Channel ของ Cycling Hub Thailand ครับผม Podcast ของ Cycling Hub Thailand Spotify แล้วก็ Apple Podcast ครับผม ติดตามข่าวสารต่างๆได้ใน Facebook Fanpage ของ Cycling Hub Thailand อีกเช่นกันครับผม ก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราในการจัดทำคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงต่างๆออกมาเป็นวาไรตี้สำหรับคนปั่นจักรยานคนชอบออกกำลังกายนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้เหมือนกันที่เคยพูดทุกครั้งทุกคลิปครับผมปั่นจักรยานให้สนุกและก็ปลอดภัยสวัสดีครับ